กระสอบพี่สังเนาะ
อันนี้พักลูก
โอ
แล่นโบ้กรถชุ่มบักหำวัดสัน
อันนี้นะดี
ให้เอาเมื่อส่ง
ป้าโถ
เอาเมื่อส่งลูก
มีพักอย่างไรไหม
อันนี้นะ มีเบิดลูก
ล่างเรียบร้อยบ่
ล้างเรียบร้อยแบบนี้แหละ
อืม
นี่แค่บ้านคนสั่งอันนี้สั่งไปกิน
โอ้
จะเบิ้งบ่
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้เนาะสิฮัก อู้คือกำใหญ่แท้ จักบาทอันนี้ครับกำนี่
เออแปดบาทนะครับ
เออ
แปดบาท
แปดบาท
แปดคือเก่าจนแม่เฒ่าก็ยังแปดคือเก่า
ป๋าพี่น้องผู้ แปดบาท กำละแปดบาท
จนเฒ่าก็ยังแปดคือเก่า
โอ้อะพอแล้วตัวนี้มันสิมุ่นของเพิ่นเสียไปส่งเพิ่นบ่เนี่ยไปส่งยายเรื่องบ่
เออ เอ๊ะ เออให้บังหามไปส่งยายให้
โอ้หอมแย่จักบาทแมวหอมแย่มาโอ้ผักซีบ่
ผักซีลูกผักซี
โอ้อันนี้ไอ้ผักไงผักขม
ผมบังหามเลย
แปดบาทคือกันนะนั่นก็แปดบาทบ่
เออการเบิดเออเดี๋ยวแม่ให้เบิ่งผักหอมเด้อปะนี้
อ๋อ ง่ายได้พี่น้องความเป็นจริง อันนี้ผมเอาเลนส์วายถ่ายมันก็เลยไอ้
เอออันนี้ก็เป็ด
คือจังไอ้บางๆแต่จริงๆมันใหญ่
เดี๋ยวแม่เอาผักคะน้าให้เบิ่ง
โอ้ยแปดบาทพี่น้องคุณน้อง
โอ้ยแม่ลูก
พออยู่พอกินอยู่บ้านเฮาเนี่ยนี่แหละครับได้หลายแล้ว
เออเนี่ย
เออ
อันนี้ก็ ฮะ
โอ้
กระโดก
กาดดอกพี่น้องเอ้ยกำละแปดบาท งามก็ยังนี่ครับใส่ก๋วยจั๊บ
อันนี้ครับบะหามฮ่องกงนะสิเป็นต้นตุ้ยๆแบบนี้
อืม
เป็นลำตุ้ยๆแบบนี้ฮ่องกงฮะที่แม่เว้ากับอันเก่งน้อยนะ อันนี้นะคือคะน้าคะน้าใบอย่างธรรมดานะนี่นะสิเป็นใบหลายแบบนี้สิต้นบ่ตุ้ย
อืม อืม อืม
เออแต่อันความแตกต่างฮะไอ้คะน้าเห็ดหอมท่านได้เก็บกำลังใหญ่
คะน้าหอม
คะน้าเห็ดหอม
เห็ดหอมอีก
ทั้งใบเพิ่นเพิ่นก็สิเป็นกระจุกกระจิกเป็นคือดอกเห็ดหอมมาแหละ
โอ้
เดี๋ยวมือใหม่บางหำจังไปเบิ่ง
อ้าวโห
แปดเบิดทุกอย่างลูก
แปดบาทเบิดทุกอย่างเนี่ยครับ
แปดเบิดทุกอย่าง โอ้เฉพาะให้คุณยายเพิ่นนี่ก็ เท่าไรดอ
เอาให้ป้าเหมียวแล้วบ่
นี่อยู่ในหันแหละลูก
อ๋อ
เฉพาะให้คุณยายนี่ก็สามร้อยหกสิบได้นี่ ก็ได้หลายบาทเติบอยู่ได้มือหนึ่งมือหนึ่งก็
อืม
เออนี่ให้ของป้าเหมียวเพิ่นก็ นี่ บวบนี่ก็คือการบวบนี่ อึดเด้อยามนี่ยังบ่มีเอาใส่ตาเนี่ย
คุณน่ะ
เออของป้าเหมียวเพิ่นก็ได้
โอ้
สั่ง สั่งผักขมผักกระโดก
อืม โอ้
มีหลายเจ้านะลูกอันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยว
ย อ่า คุณอาพี่น้องเอ้ยผัก
เจ้าละสามเจ้าละสี่สิบ
โอ้ ใส่แต่ปุ๋ยคอกธรรมดาก็แต่พรวนหนานพรวนดินสิปลูก นะครับ โอ้
เดี๋ยวนี้ก็ใส่อยู่ลูกเล็กน้อยใส่ห้องพื้นน่ะนะตั้งแต่เขาแปลงนานพุ่นแหละ
โอ้
เออ เดี๋ยวนี้ก็ยูเรียนะ ใส่เล็กน้อยใส่ก็ตะห้องห้องพ้นนานพุ่นแหละ
อืม ได้การได้การงามคักนะพี่น้องคนใดสนใจอยากได้ผักกำละแปดบาททักมาเด้อ
<laughs> พี่น้องด่าเด้อลูกเอ้ยอยู่ไกลแต่แท้
<laughs> เออ หยอกหยอกหยอกครับ
เออ